ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับครับเมื่อนี้นะครับเซียนนาดีกับพาพี่น้อง FC เฮาครับ เดินทางมาถึงวัดปู่578ครับพี่น้อง FC ครับสิพาพี่น้อง FC เฮานะครับเขาไปตาม หวยรัฐบาลไทยนะครับกับหวยรัฐบาลลาวนะครับ ครับเมื่อนี้ได้มาแล้วจะตามตัวเลขแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาทั้งสองอย่างเลยนะครับเด้อมื้อนี้ครับพี่น้อง FC เฮา รอติดตามรอชมไปนำกันนะครับ พี่น้อง FC ที่เขามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับ ที่เขามาใหม่นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของเซียนนาดีนะครับ ตามตัวเลขเด็ดๆแนวทางให้พี่ให้น้องเฮา ครับเขาไปหาปู่นำกันครับพี่น้อง FC
เพราะว่า
ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับครับเมื่อนี้เซียนนาดีกับพาพี่น้องเฮามาตาม
สี่มาแห้งมันนั่นก็จะกี่แห้ง จังไดมันก็ถูกนิมิตบ่ได้ดอก
ลาวพัฒนาปู่ 578 ครับพี่น้อง FC
เลขนิมิตมันแม่นก็ คันฝันหน่อยๆเนี่ยมันจังแม่นฝันว่าลายเนี่ย
รอบนี้แม่นลาวมันบ่ปู่
อ่ะครับผมกรารนมัสการครับ จะมาตามลาวพัฒนา
ครับกลับ
เอาล่า
กัน
นมัสการครับปู่
ตัวบ่
ครับผม
ลาวต่อครับ
ว้าผิดตามเดียวไว้เล่ากันเลย
ครับผม
นี่ล่ะปู่รอบนี้ล่ะมันสิเข้า
อ่ะนี่มาตามถึงที่แล้วพี่น้องที่
ครับพี่น้องจะพามาติดตามลาวพัฒนาครับปู578นะครับเนาะมาถึงวัดถึงกันปูหาปูนะครับมื้อนี้
เป็นกันสดๆร้อนๆนะครับ
ครับลาวพัฒนา วิ่งรูดบนล่าง6กับ7เดี๋ยวเบิ่งปูจับปูนะครับพี่น้องนะ
ครับผม
6กับ6 4 6 5 7 4 7 5กัน
อันนี้เป็นเลขประจำวัน
ครับ
ครับ
ที่หายไปเมื่อวานเนี่ย309 330099ประจำวันจันทร์ออกเก้าสุดน้ำกัน
อืม
เลขประจำวันมันต้องมา
ครับ
นี่เลขที่ประจำวัน248วันพุธ มานี่ เมื่อวาน12 5เป็น60มันออก60ทั้งหน้าคน12 7เป็น84วัน12 7เป็น84กำลังวันก็คือ17เดือน เด่นเด่น เด่นเด่น
ครับ
ติดไว้12 7 8 8 14กำลังวัน17วันพุธ
โอ้
ติด7ไว้ นี่คือตัวเด่นขีดเส้นให้แล้ว
มีโอกาสมาเบิ่นบ่ปู่
ลาวพัฒนา
ปู่ มีโอกาสมาเบิ่นบ่ปู่
นี่
นะ
มีโอกาสมาเบิ่นบ่ครับ
22
มันคือให้เลขไปพูดเชียงให้เลขประจำวันเบิ้ล
ครับ
คือเบิ้ลที่เบิ้ลตลอด
โอ้
นะ
ที่เบิ้ลเนี่ยมันเป็นเลขประจำวัน
ครับ
248ติดวันพุธ
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมา
เมื่อวานเนี่ย
ส่วนมากเขาเลขเบิ้ลแล้วดิ
วันจันทร์ 039มันก็มาว่ารับกันถ้าเลขวันออก90
แม่นอยู่ ครับ
ครับ
สุยหน้าสุยหลังอยู่เว้ย
ครับผม
ที่เป็น 99ก็ว่าเป็น00ก็บ่เป็น
พี่น้องที่ลาวพัฒนาของปู578นะครับ มาสัมผัสดิดด้วยได้มือของปูเองนะครับ วิ่งบนล่าง6กับ7นะครับจับคู่6 4 7 4 6 5 7 5นะครับส่วนเบิ้ลก็คือ2 2 8 8 4 4ปูขีดเส้นล่างให้นะครับสีเหลืองไม่ห้อยก็คือ
เรียน
เน้น6 4 7 4 7 5นะครับถ้ามาเบิ้ลกับมา4 4กับ8 8นะครับพอ2 2ออกไปแล้วนะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่แคปหน้าจอกันนะครับ
จักมือบ่เกินอีก3มื้อมันต้องเบิ้ลแน่นอนจักสิเบิ้ล <laughs> เลขเล่านี่มาจากเบิ้ลเด้
ครับ
ก็มักเบิ้ลนะปู
2 มื้อ 3 มื้อเบิ้ลเดียวนึง2 มื้อ 3 มื้อเบิ้ลเดียวนึง
ครับตามนี้แล้วพี่น้อง FC นะครับกับลาวพัฒนาปู 578
ส่วนมากเลขแต่สังเกตเบิ่งมันจะไปล่างเนาะมี 88เที่ยเดียวเข้าบน
ครับไปละ ครับ
ส่วนมากอย่าลงตาราง
เน้นล่างพี่น้องที่เน้นล่างนะ
เน้นล่างเอาเน้นล่าง
ครับเน้นล่างได้พี่น้องเด้อนะครับ
ให้ FC เน้นแต่ตารางเบาบน
ครับ
อืม
อ่ะนะครับพี่น้อง FC
เอา เลขเบิ้ลเรายังค่อยซื้อง่ายปู่
เอาปังๆเรื่องหมดนี่นะปูเนาะ ปู578เลขไทยก็ออกสายยาเพิ่น
เลขแล้วมันเด่นตัวนี้
ครับผม
กำลังวัน17
โอ้เด่น
เด่นที่7
ปูเด่นที่7นะครับ
อ่ะปูเด่นให้แล้วพี่น้อง FC เด่นที่7เด้อ
ขันผู้มักหลุดว่าเอาหลุดลักเจ็ดเนี่ย
74 75 หลุด7หลุดที่ปู
ครับ อ่ะพี่น้อง FC มาถึงทีถึงทินนะครับบุกถึงปู578กันนะครับลาวพัฒนากันนะครับ อ่ะพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อนะครับนี่ลายมือปูนะครับวันที่แล้วสวยไป นะครับ1แต้มปูให้99มา90นะครับพี่น้อง FC
ซื้อเลขไทยมัน
พี่เลขไทย
นะครับนี่ถามว่าเบิ้ลนะครับ CC เป็น8นะครับ CC เป็น8นะครับปูไผ่เรียกว่าหลายหางนะครับส่วนมากก็จะให้ประมาณนี้นะครับ4คู่แล้วก็เบิ้ลพร้อม อ่ะเลขงวดนี้ ปูมั่นใจคือ7นะครับเดือน7นะครับเดือน7นะครับ อ่ะเมื่อนี้มาหาปูกันนั่งตัวคงโยงอยู่พี่น้อง นะครับเห็นไหม <laughs> เมื่อนี้มากับทีมงานนะครับทีมงานกันนะครับวันนี้ได้บุกกันนะครับ เอาไว้ไปพิจารณานะครับลาวพัฒนาของปู่578กันนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นดีอ่านให้พี่น้องที่ฟังอีกรอบเนี่ย
เอาพอแต้มก่อนครับ
เพิ่นบ่เห็นสมัยทางนี้
อ่ะ
บ่เที่ยง
บ่นั่นบ่หมุนไป
ปู 578นะครับเนาะเพิ่นปูให้วิ่งรูดบนล่างนะครับเด้อ6กับ7เน้นที่7นะครับ
บัดเข้าบัดออก
แต่ว่าจับคู่ก็มี64 65
ที่ วัดป่า
ของผมส้นครับตัวนี้
คิดว่าที่เขาอยู่หรอกว่าแต่
ครับพี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอไว้ครับ
ว่าเอาต่ำลอยมาไล่
ลาวพัฒนาปู่578ครับวิ่งลูดบนล่าง6กับ7นะครับเด่น7นะครับปูว่าเลขกำลังวันมาแห้งคือ 7นะครับ
คันหนึ่งมานี่ ว่างหันนี่เจ็ดมา
ครับจับคู่มี 6 4 6 5 นะครับ 7 4 7 5 เบิ้ล2 2 8 8แล้วก็ 4 4ครับ
หันไป มันไปอยู่ว่ามันจะเป็นเจ็ดหลักสิบ มันไปอยู่หลักหน่วยซ้ำนะ มันนี่หนึ่งมันนี่ นี่สิมาอยู่หลักสิบกับบ่จัก
เป็นที่
<laughs> กำลังวันเสาร์สิบวันเสาร์มันนี่
กำลัง พัฒนากัน
แต่กระดาษปูกระดาษนี่
578กันนะครับ
จะไม่กี่มากครับ
บุกพื้นที่กัน
ไม่ครับ
เอาไปลองที่ตัวเห็นของครูกันนะครับ คือ64 74 75นะครับถ้าเห็นเป็นก็คือ74กับ88
รอบนี้มั่นใจครับขนาดที่ปู
ฮะ
มั่นใจขนาดเนาะงวดนี้
เออ <laughs>
อันนี้เลขรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องซี่อันนี้เลขเล่ามาตามทั้งสองคลิปนะครับ
ใส่ลอยมาไล่แล้วเพราะว่าหันกับว่า 785
ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ เราพัฒนามือนี้ขอให้พี่น้องที่สุขๆกันมาให้ด้วย
ครับพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจออีกรอบหนึ่งครับ
นะครับเตรียมจุดสดกันมือนี้ขอพี่น้องที่ พิจารณาครับผม
มีของกลมปู10
เรียกเล่า
เป็นไข่
โอเค
มันจะเป็นต้นหนึ่งหา
ครับท้ายคลิปนี้เสี้ยนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
นั่นแหละระวังนั่นแหละ15